ก็มีอย่างเงี้ยครับหรือว่าบางคนก็ชอบแบบทำลายเลยนี่ให้เป็นกรอบๆเหมือนปกติก็ได้
อืม อืมอืมอืม
ครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ทางลูกค้าอีก
มันมีกี่รสมีรสไก่รสอะไรอีก
กับเนื้อครับเนื้อ
เนื้อเนื้อกับไก่สองอันใช่ไหม
เนื้อกับไก่สองตัวใช่ครับ
เส้นหมี่นี่เส้นหมี่แบบหนา
ใช่ครับผม
แบบหนานุ่มเหนียว
ใช่ครับก็จะแบบหนานุ่มเหนียวเป็นแบบเส้นไข่ตัวใหญ่ข้าวซอยปกติ
อ๋อที่เราเราจะไปทอดก่อนแล้วพอทอดกับตะเกียบเสร็จเรามาปักอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมก็จะเป็นดีไซน์
ดีไซน์ออกมานะ คือทำให้มันเป็นแบบ อาร์ตอะเนาะ
ครับให้มันดูอาร์ตเพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดเวลาลูกค้าเห็นตามรูปภารูปภาพหรืออะไรครับ
อืม
ดูน่าสนใจเพราะลูกค้าไม่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้
ราคาล่ะราคาถ้วยละเท่าไหร่
ราคาตัวนี้อยู่ที่อาสองร้อยกว่าบาทครับน่าสองห้าสิบหกครับ
สองร้อยบาท โอ้โหใส่ทองด้วยหรือเปล่าวะเนี่ย
<chuckles>
เอ้าแล้วกินกินยังไง
แต่จริงๆแต่จริงๆตัวนี้จะเป็นเมนูขายดี
อ๋อเขา
ของทางร้านเลยเพราะว่าเป็น
ทางทางชาวต่างชาติสนใจให้ความสนใจนะ
ใช่ครับจะเป็นชื่อชาลาข้าวซอยชาลาเลยครับเพราะ
เออข้าวซอยชาลา
ลูกค้าส่วนใหญ่ถ้ามาเชียงใหม่ก็จะมาทานข้าวซอยอยู่แล้วครับ
เริ่มเริ่มเออเริ่มทำนี่ออกบริการ
ตัวนี้ก็ แล้วก็ตะเกียบนี้จริงๆก็สามารถ
อ๋อ
ขัดกันได้
อ๋ออ๋อ
ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ
โอเคเนาะแล้วเอาน้ำราดเลยใช่ไหม
ก็จะประมาณนี้ ใช่ครับแล้วก็น้ำตัวนี้จริงๆอยู่ที่ทางอ่าลูกค้าเลยครับว่าชอบแบบน้ำเยอะน้ำน้อยอะไรยังไงบ้าง
เออ อ๋อโอเค
ตัวนี้จะให้รินให้เลยไหมครับ
งั้นต้องเอาลินเลยลินให้หมดเลย
นะครับ
ลินเลย อ๋อนี่เหรอเลยข้าวซอยนะ
ก็ประมาณนี้แล้วก็สามารถเติมเครื่องเคียงได้เลยคือเราใช้ความแข็งของหมี่กรอบครับตัวนี้
อืมอืมแล้วก็เสียบเข้าไปเนี่ย
ก็คือเรา ใช่ครับเราใส่ปุ๊บตอนที่เราทอดนี่คือเราใส่ไปแบบนี้เลยแล้วเราก็จุ่มทอดเลย
เออทอด
เพื่อที่ให้มันกรอบ
อ๋อเราเราใส่ทั้งตะเกียบนี่เลย
ใช่ครับ
แล้วก็ทอดทอดเสร็จแล้วเรามาตั้งงี้เหรอ
ใช่ครับใช่
อ๋อเอาตั้งได้
ใช่ครับ
อ๋อพี่นึกว่าใช้เหล็กอะไรไม่มีใช่ไหม
ก็ตั้งให้มันเป็นแนวแบบนี้เลย ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มี
อันอันนี้เป็นเขาเรียกว่าหมี่กรอบที่มัน
ก็จะเป็นจะเป็นเทคนิคของเราจริงๆปกติตัวนี้จะโรยตรงของข้าวซอยอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ครับผมแต่ว่าตัวนี้คือเชฟทำเป็นเป็นใหม่ตามสไตล์ของทางทางนี้เลยครับเป็น signature
อืม อ๋ อ
ที่ที่ไหนไม่ผ่านครับ
อ๋อห้องนี้ นะ
ก็มีอย่างเงี้ยครับหรือว่าบางคนก็ชอบแบบทำลายเลยนี่ให้เป็นกรอบๆเหมือนปกติก็ได้
อืม อืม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 
ครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ทางลูกค้าอีก
มันมีกี่รสมีรสไก่รสอะไรอีก
กับเนื้อครับเนื้อ
เนื้อเนื้อกับไก่สองอันใช่ไหม
เนื้อกับไก่สองตัวใช่ครับ
เส้นหมี่นี่เส้นหมี่แบบหนา
ใช่ครับผม
แบบหนานุ่มเหนียว
ใช่ครับก็จะแบบหนานุ่มเหนียวเป็นแบบเส้นไข่นี้ก็
อ๋อที่เราเริ่มเออเริ่มทำนี่ออกบริการตั้งกี่วันมาละ
ได้หลายเดือนแล้วครับตัวนี้หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนเนาะ เออข้าวซอยชาลาเนาะ
ใช่ครับ
แล้วกินยังไง
ก็จริงๆเคาะได้เลยครับ
เอาได้แล้วรอเนาะเอาเลยเดี๋ยวเอาเลยเอาวิธีการกินเอาเอาเลยเริ่ม
ครับเดี๋ยว ก็จริงๆก็
เอาทำเลยอ๋อทำนี้แล้วคือหักตะเกียบนี่ก็ได้
พังมันได้เลย ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้นะ
ครับผม พังได้เลย ครับผมแล้วก็ตะเกียบนี้จริงๆก็สามารถ
อืม อ๋อ
ขัดกันได้
อ๋ออ๋อ
ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ
โอเคเนาะแล้วเอาน้ำราดเลยใช่ไหม
ก็จะประมาณ ใช่ครับแล้วก็น้ำตัวนี้จริงๆอยู่ที่ทางอ่าลูกค้าเลยครับว่าชอบแบบน้ำเยอะน้ำน้อยอะไรยังไงบ้าง
เออ อ๋อโอเค
ตัวนี้จะให้รินให้เลยไหมครับ
งั้นต้องเอาลินเลยลินให้หมดเลย
นะครับ
อืม
ไม่ถึงงานนี้สักแป๊บไม่ได้
ธนรักษ์ศรีบุญเรืองศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ northernnews เชียงใหม่ รายงาน